สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ซ้อเขียวพาท่านผู้ชมมาตามตัวเลขแนวทางของรัฐบาลไทยผู้ใหญ่ใจดีค่ะ พี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีมาเปิดตัวใหม่อีกรอบนะคะ พี่น้อง มารอบนี้รับรองว่าบ่ผิดหวังกับการรอคอยแท้แน่นอนนะคะ พี่น้อง ทุกอาจารย์ดังนะคะ วันนี้จะลงให้รัฐบาลไทยนะคะ เซียนอ้ายนะคะพี่น้อง แล้วก็หนุ่มภูพาน แล้วก็เซียนอุดรนะคะ พี่น้อง ยังมีอีกหลายๆเซียนนะคะพี่น้อง ซ้อเขียวก็ลืมชื่อหลายเซียนหลายอาจารย์หลายก็งงค่ะพี่น้อง <laughs> นะคะ ต้องเปิดดูนะคะพี่น้อง บังเอิญนะคะพี่น้อง สมุดสุดเล่มพอดีนะคะพี่น้อง ก็เลยได้จดไว้สามเซียนค่ะพี่น้อง อยู่ตอนนี้นะคะ กะรอกันไปคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะ เดี๋ยวจบจากผู้ใหญ่ใจดีเราจะพาไปชมของหนุ่มภูพานนะคะพี่น้อง แล้วก็เซียนอ้ายนะคะ เพิ่นมาในรูปแบบของเซียน เปิดตัวใหม่ทุกเซียนเลยรอบนี้นะคะพี่น้อง เป็นชุดแก้มือก็มีนะคะพี่น้อง แต่ละคนแต่ละอาจารย์เนาะ ทุกคนนะคะก็หวังว่าจะให้ถูกปังๆ ทุกเซียนทุกอาจารย์ดังนะคะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาพ้อกันมื้อวันที่ 1 ของเดือนพฤษภานะคะพี่น้อง เดือนพฤษภาคม วันนี้เป็นวันแรงงานด้วยเนาะ วันนี้คือวันอะไรอะ วันพฤหัส วันนี้เป็นวันพฤหัส วันแรงงานนะคะพี่น้อง วันที่ 1 ของเดือนนะคะ เดือนพฤษภาคม 68 นะคะพี่น้อง เรามาเจอกันเช้าวันนี้นะคะพี่น้อง ฤกษ์งามยามดีก็มีนะคะพี่น้อง หลังจากที่พักผ่อนกันก็มาชมฤกษ์งามยามดี นอนพักผ่อนให้เต็มที่เนาะ เบิ่งฤกษ์งามยามดีกับซ้อเขียวค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะ วันนี้นะคะ ฤกษ์งามยามดีก็คือ ซื้อของใหม่ ขึ้นบ้านใหม่ ใช้ของใหม่ สมัครงานใหม่นะ ทำศัลยกรรม ตัดผมตัดเล็บ ทำสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ นะคะพี่น้อง พยายามคิดบวกเข้าไว้นะคะพี่น้องคะ เสียงก็ยังเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง โอ้ยเนาะ อดสาฟังเอาเด้อค่ะพี่น้อง ชัดบ่ชัดจังใดก็เว้าสู่ฟังแหน่นะคะ แล้วก็สีที่เป็นมงคลนะ สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า สีส้ม สีที่ไม่เป็นมงคลวันนี้คือสีม่วงนะคะ เลือกซ้ายเลือกขวาวันนี้เลือกซ้าย เลือกบนเลือกล่างวันนี้เลือกบนนะคะ เลือกเลขมงคลวันนี้เลือกเลข 6 เลข 2 เลข 4 เลข 5 เลขที่ไม่เป็นมงคลวันนี้คือเลข 7 นะคะพี่น้อง สิ่งที่ดีที่นำไปบอกกันนะพี่น้อง นำมาเว้าสู่กันฟังมื้อนี้กะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์เด้อ ทำการใดก็ตามนะคะพี่น้อง ถ้ามีฤกษ์งามยามดีมันดีเบิดนะคะ ซื้อของมือสองก็ซ่าง มือหนึ่งก็ตาม เริ่มใช้วันนี้ ซื้อวันนี้ มันก็จะเป็นประโยชน์กับเราเก่าเขาใหม่เรามันก็ไม่ได้สำคัญอะไรใช่ไหมคะพี่น้อง มันไม่เกี่ยวกันนะคะพี่น้องเพราะว่า มันเป็นของใหม่เราไงถึงจะเก่าคนอื่นก็ไม่เป็นไรนะคะพี่น้องเราเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ สิ่งไหนก็ตามนะคะถ้าได้มาฟรีนะพี่น้อง ไม่ว่าจะเก่าจะใหม่มือหนึ่งมือสองอะไรก็ตามเราได้มาก็ถือว่าเป็นของใหม่เรานะคะพี่น้องเราจะพิจารณาในการใช้นะคะพี่น้องแล้วแต่สิ่งของที่ท่านให้มาแล้วแต่คุณภาพที่ให้มานะคะ บางคนเก่าของบ่ดีบ่ดีไปคนเสียผ้าขาดๆอยู่เก่าไปให้จังซี่ก็มีนะคะพี่น้องซ้อเขียวก็เห็นอยู่นะคะพี่น้อง การที่นำสิ่งของหักๆพังๆร้าวๆมาให้คนอื่นนะคะพี่น้อง กระเป๋าสิซิปพังแล้วก็ยังเอามาให้อยู่จังซี่ สอบว่ามันเป็นการที่บ่ดีนะคะพี่น้อง เอาสิ่งที่ไม่ดีไปให้คนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราอย่าทำดีกว่านะคะพี่น้องคันเฮาว่ามันพังมันใส่บ่ได้เฮาบ่อยากใส่เฮาโยนถิ่มกับป่าพุ่น นะคะอันไหนที่มันดีใช้ได้อยู่ยัง พอใช้ได้อยู่เสีย ยังพอใช้ได้อยู่เราก็เอาให้ได้ เราก็เสียดายอยู่ เสียดายตรงที่ไม่อยากทิ้งนะแต่ว่ามันใช้ได้อยู่ก็ให้คนแต่ถ้าอันไหนที่มันซิปแตกแล้วใช้ไม่ได้กระดุมแตกตะเข็บแตกเป้ากางเกงแตกแล้วก็อย่าสิไม่คนนะเว้ยเอาไปเพิ่นก็ไปเฮ็ดผ้าขี้ริ้วค่ะกระเป๋าเอาไปเพิ่นก็เอาถิ่มในใจเพิ่นคิดว่าจังไดรู้บ่ มันเป็นการดูถูกกันซ้ำเด้พี่น้อง ถ้าของใช้ไม่ได้แล้วเอาไปให้กัน มันเป็นการดูถูกกันตัว ถ้าของเก่าใช้ได้อยู่นี่ก็ยังมีค่าทางใจเด้ อย่างน้อยๆเพิ่นยังคิดเห็นเฮา แม่นบ่ ให้คิดเบิ่งดีๆเด้อพี่น้อง คือผลไม้ที่เน่าแล้ว เอาไปเพิ่นกินบ่ได้เพิ่นเสียความรู้สึกบ่แม่นบ่เจ้าของยังบ่อยาก แล้วของที่มันดีอยู่เอาไปให้คนอื่นโอ้ยอย่างน้อยๆเฮาก็ มีกำลังใจเฮาได้ให้แม่นบ่ คนรับเขาก็มีความสุขเขาได้สิ่งที่ดีนะคะถึงจะเก่าเขาใหม่เราเขาไม่กินแล้ว สมมติว่าลางคนเพิ่นก็เป็นของไหว้จากศาลเจ้ามา เพิ่นบ่กินเพิ่นล่ามาจังซี่เพิ่นก็เอามายายคน แม่นบ่ อันนี้มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะแต่คันเล่นบักเหลือขวาเน่าแล้วค่อยให้คนนะอันนั้นอย่าให้เถาะเห็นหลายแล้วนะคะพี่น้อง มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนาะ เราก็พิจารณาเอาแล้วกันบุคคลที่รับก็ น้อมรับด้วยจิตด้วยใจนะคะพี่น้องแต่เอามาพิจารณาแล้วมันบ่ดีกะ สิ่งเพิ่นให้บ่ดีเพิ่นก็ได้บ่ดีล่ะพี่น้องก็ส่ำนั้นล่ะบ่ได้มีหยังนะคะให้ดีได้ดีให้สิ่งไม่ดีก็ได้ไม่ดี นะคะอันนี้ซอเขียวเสื้อเด้นะคะพี่น้อง สิ่งไหนไม่ดีเราอย่าให้คนให้แต่สิ่งที่ดีนะคะการให้ทานนะคะ เราต้องให้สิ่งที่ดีที่สวยงามคือจังเฮาใส่บาตรแล้วเฮาเลือกแต่แนวดีๆไปเห็นบ่ ให้คนเฮาก็ให้แบบ ดีๆ สวยๆ งามๆ นี่ล่ะนะคะพี่น้อง คือกัน บ่แตกต่างกันนะคะ คิดดีได้ดี ทำดีได้ดีค่ะพี่น้อง เอาศีลเอาธรรมมาฝากกันอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องคะ เอาสิ่งดีๆ มาฝากมาต้อนกันเพียงแค่นี้ล่ะ บ่เว้าโดนเว้ายาวดอก เสียงสิเบิด เดี๋ยวสิบ่ได้เว้าคลิปอื่นนำนะคะพี่น้อง มันสิเมื่อยนะคะ ร่างกายก็เหมือนเดิม ยังไออยู่คือเก่า กินยาเบิดเป็นสามชุดแล้วนะคะพี่น้อง บ่รู้ว่าเป็นหยัง แต่ไม่เจ็บคอนะ ไม่เจ็บ แต่มันไอนะคะ ขอบคุณด้วยความเป็นห่วง ขอบคุณทุกคนที่ให้ความหวังดี ถืกเลขลาวปังๆ เลยเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ได้ ผู้ใดตามเลขซอเขียวได้เด้อ เมื่อคืนนี้สี่งวดติดแล้วนะคะ ฝากไว้ให้พิจารณา เมื่อคืนลุงส่งกับเขานะคะ หวยลาวพัฒนาเนาะ จั่งใดซอเขียวก็ฝากไว้กันแล้วกัน เพียงแค่นี้ ฝากไว้ให้เป็นแนวทางไปตามต่อในรัฐบาลไทยของอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดี เปิดตัวใหม่รอบแรก งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 68 เจอตัวเลขแนวทางกันได้เลยจ้า ค่ะ เราก็มาสรุปรัฐบาลไทยผู้ใหญ่ใจดีนะพี่น้อง ว่าสิเว้าให้ฟังแต่เมื่อคืนพุ้นนี้ เดี๋ยวนี้เขาเจ้าเปิดเพลงอ้อมทีปอยู่ ก็เลยบ่ได้อันเว้าอีหยังซ้ำนะพี่น้อง เอารัฐบาลไทยผู้ใหญ่ใจดีมามื้อนี้ เอาโชคเอาปังมาให้ ฤกษ์งามยามดีมื้อนี้ก็คือ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ แม่นบ่ มื้อนี้เอาความโชคดีมาให้เริ่มต้นใหม่คือกันกับอาจารย์ เปิดตัวใหม่อีกรอบหนึ่ง 2 พฤษภาคม 68 วิ่ง 7 และ 6 บนล่าง วิ่ง 7 วิ่ง 6 บนล่างค่ะพี่น้อง เลขติด 9 4 8 จับคู่ให้ 79 74 78 96 64 84 และ 86 ค่ะพี่น้อง เอาลองพิจารณา อันนี้ซอเขียวเขียนผิดดอกนี่ ที่จริงอาจารย์มาตัวนี้ ซอเขียวเขียนผิด ก็เลยปล่อยเลยนะพี่น้อง เพราะมันก็มีอยู่ในตัวนี้อยู่นะคะ เพื่อมือพาไป เพื่อวาสนาพาพี่น้องโชคดีเนาะ ลองพิจารณาพี่น้อง เลขซอเขียวฝันเด้อ 829 826 ค่ะพี่น้อง ลองพิจารณาเด้อ 826 ฝันได้สามตัว หาผู้ใดมักสนอกว่าฝากไปนำเนี่ย บ่ลงช่องเว้าเป็นทางการดอก ฝากไปโลด ผู้ใดได้ก็ดีใจนำนะพี่น้อง นี่ ค่ะ ก็พิจารณาเอาแล้วกันเนาะ ใครชอบแบบไหนก็จัด ขัดก็ผ่านไปนะพี่น้อง ตัวเลขแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีฝากไว้รอบนี้มีปังบ่หลุดแท้แน่นอนว่าซั่นนะคะ 2 พฤษภาคม 68 วิ่ง 7 และ 6 บนล่าง เลขติดมี 9 มี 4 มี 8 จับคู่แตก 79 74 78 96 64 84 และ 86 ค่ะ พิจารณาแล้วก็ให้รวยให้ปังกันสู่ผู้สู่คน มื้อนี้เริ่มต้นมื้อแรก มื้อใหม่ ฤกษ์งามยามดี เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ วันนี้ โอ้ย จะแม่นเหมาะเจาะคักเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากไว้พี่น้องเฮา ร่ำรวยเงินทองกันไปกับโชคใหญ่ๆ ไปกับผู้ใหญ่ใจดีเฮา งวดวันที่ 2 พฤษภาให้ทุกท่านรวยๆ กัน สมความมุ่งมั่นปรารถนา พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ